สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
ก็เลยแบบอ่ะโอเค
ครับ
ใกล้ชิด
เออขอใกล้ชิดหน่อย
ก็เลยไปซื้อ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของน้องลักกี้
ใช่
แล้วก็ไปเลือกเองด้วย
ใช่
ไปเลือกคู่กันพร้อมกันเลยเหรอ
หนูไปคนเดียว
อ๋ออุ้ยแล้วสาวแก่นเวอร์เซียวซ่า
หนูไปคนเดียว
เออเออเออ
พี่บอยอะมั่ว
อ้าวเยี่ยมอ๋อใช่วันที่ข่าวออกนะพลอยมาอ่านที่วันเทิงสดกับนิวแล้วพลอยก็บอกว่าพี่นิวหนูมีข่าว exclusive แต่ว่ามุกจะว่าหนูไหม <laughs> แต่ท้ายชีก็เล่านะชีบอกว่าเธอเป็นคนไปเลือกด้วยกัน
นางมั่ว
อ่ะความจริงคืออะไรพูดตรงนี้เลย
ความจริงคือหนูไปเลือกคนเดียว
เออ
แล้วหนูก็ถามว่าไอ้เข้มมาเลือกแล้วเอาตัวนี้ไหมแค่นั้น
ครับ
เองโชว์ลงมาแล้วก็ถามว่าตัวเนี้ยชอบไหมนางน่ารักดีนะอ้วนปุ๊
อืม อืม
แค่นั้น
คือดูตัวมันจ้ำม่ำดี
ใช่มันมันอ้วนสุดแล้วในในในบรรดาห้าตัวก็เลยบอกตัวนี้แหละแล้วเข้มก็เลยถามว่าแล้วจะตั้งชื่อว่าอะไรอะแล้วตอนนั้นเข้มก็ทำหน้าแบบท้อแท้อยู่อะทำหน้าท้อแท้เข้าใจพี่พี่เข้าใจว่าว่าแบบฉันจะเลี้ยงรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่างั้นชื่อลัคกี้แล้วกันน้องจะได้ลัคกี้
เออ อืม เออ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  อืม อืม นี่สุดท้ายน้องลักกี้จริงแล้วน้องมีอายุผ่านมาแบบเกือบเดือนแล้วเนาะดีใจกับน้องอะที่น้องอยู่ได้เกินเดือนหนึ่งแล้ว
ดูท้อแท้
ไม่แล้วตลกแคปชั่นมากเลยอ่ะพี่มุกเห็นปะตอนเด็กๆเคยอะไรนะเคยเอามากิน
หนูก็แบบฮะ
โตขึ้นมาเลี้ยงเฉย
หนูก็งงเหมือนกันหนูก็แบบ
หนูคนละแบบ
จะรอด หนูคนละแบบเออใช่น่าจะ
เคยกินไหมเคยกินหนูนาปะ
ไม่ไม่เคย
เข้มเอามาให้มุกดาลองหน่อยเป็นการขอบคุณที่ซื้อน้องลักกี้ให้
แต่เออตอนนี้ก็นางก็ดู happy ดีก็เลยแบบเออถูกทางถูกทาง
ไม่แต่เหมือนเลี้ยงไปแกล้งไปบ้าดูจาก story ที่ทุกคนแท็กมา
แต่ก็ทำให้เขามีชีวิตชีวาไง
อ่าก็ตรงตามจุดประสงค์ที่เออเราอยากซื้อให้เขา
ให้หายเป็นบ้า
คือรอละครคุกเข้มเอางี้ให้พูดถึงแฟนคลับดีกว่าเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าแฟนคลับเข้มมุกเหนียวแน่นมากและทุกครั้งที่พี่ไลฟ์ทั้งของส่วนตัวเองอ่ะคนก็จะถามถึงเข้มมุกตลอดเวลานะครับผมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่แบบแฟนๆรักเราเหนียวแน่นขนาดนี้
ก็ดีใจค่ะดดีใจตลอดที่แบบแฟนคลับทุกๆคนไม่ว่าจะบ้านคู่บ้านเดี่ยวที่แบบยังคอยตาม support มุกเข้มอยู่ตลอดเวลาก็เอาจริงๆก็เป็นกำลังใจดีๆของทั้งมุกทั้งเข้มแหละค่ะถึงเราอาจจะยังไม่ได้มีผลงานอะไรก็ตามที่ทำด้วยกันแต่ว่าเราสองคนก็รักแล้วก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนเสมอค่ะ
อืมแล้วก็มีอีเวนต์คู่กันอยู่เรื่อยๆนะไปติดตามกันได้
ใช่ วันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกที่ทางใต้ปะ
ตายตาย
อ่าโอเคอ๋อที่หาดใหญ่แฟนๆแถวหาดใหญ่ไปเจอกันได้นะครับเข้มมุกไปครบทีมเต็มวง <laughs> เหมือนแบบว่าลำไยไหทองคำไปเต็มแบบเต็มวงเต็มคู่
แล้วแม่ก็ไปอีกวันหนึ่งด้วย
อ๋อพูดถึงอ๋อนอกจากหนิงปณิตาไปใครไปตามรู้ไหม
ฮะ
นิวหนวดค่ะตามไปด้วยไปด้วยไปด้วยจะไปไหว้พระ
ไปด้วยเหรอ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกันนะครับอ๋อต้องไปแล้วเนาะบ๊ายบายนะครับทุกคน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ